สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพาแม่ย่ามาดูสระน้ำนะคะ ผักบุ้งเต็มเลย
ค่ะ ใช่ ไปเราดูกันเนี่ยมาดูแถวนี้นี่ผักบุ้งเต็มไปหมดเลยนี่
ใช่ค่ะ
เออน้องพลอยก็พูดไปเลย แล้วก็ตามแม่ย่ามา ตามแม่ย่ามา เนี่ย เออ
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
ค่ะ เนี่ย เดินมาเรื่อยๆ แล้วก็ถ่ายไปตรงโน้นถ่ายไปที่โน่น แล้วก็ถ่ายมาหาแม่ย่าด้วยถ่ายไป แล้วก็ตามแม่ย่ามาเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆให้เขาดูไปตรงโน้นตรงโน้นตรงสระน้ำอะไร น้องพลอยดูกล้องมั่งสิลูก น้องพลอยก็ดูกล้องมั่ง
ระวังหนูเหยียบน้ำนะ
หนูก็พูดไปเรื่อยๆเนี่ยสระน้ำสวยมาก
หนูต้องดูทางด้วย
มีปลาเยอะแยะเลยนะเนี่ยผักบุ้งก็เยอะแยะ
ไม่งั้นเดี๋ยวหนูเหยียบ
เนี่ยอยู่ที่นี่สบายเย็นดีไม่เหมือนอยู่ในกรุงเทพ
นี่
นี่ถ้าอยู่กรุงเทพนะร้อนมากเลยอบอ้าว
สระน้ำใหญ่มาก
ฝนก็ตกด้วยนะวันนี้ฝนตกมาแรงมากเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
เราออกมาเดินเล่นกันตรงที่สระน้ำมีผักบุ้งมีปลาเยอะแยะดูถ่ายปลาด้วย ดูปลาสิ
อุ้ยตรงนั้นเห็นไหม
ดูปลาสิน่ะนะพุดวิดพุดวิดเยอะแยะเลย
บุดวิดเลย แล้วก็มีผักที่เรากินได้ด้วยนะคะ
น้องพลอยต้องดูกล้องด้วยไม่ใช่ น้องพลอยพูดแล้วก็เดินนะน้องพลอยต้องดูกล้องด้วยมา โอ้นี่มันมีผักสะเดาด้วยลูก
โอ้เห็นแล้ว
นี่กินได้นะนี่ผักสะเดานี่
มันมีผัก